สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาชาแนล ไปเดินสวนกันจ้า ยายพิษ ไปเกาะตอง เกาะตองไปห่อข้าวต้ม ดูขยะ ขยะเนี้ย ยังไม่ได้แปลเป็นเงินนะจ๊ะ ขยะอ้ายหนอม เห็นนะ ผมดกปกไล่คักขนาด <laughs> ผมดกปกไล่ <laughs> สวนไอ้หนอม สวนไอ้หนอม สวนมหัศจรรย์ จ้ะ วันนี้ ยายพิษบอกว่าจะพามาเกาะตอง เกาะตอง เอาไปห่อข้าวต้ม นะจ๊ะ ว้าว มาเห็นต้นนี้สวยมาก เมื่อก่อนเป็นต้นมะนาวนะคะพี่น้อง มะนาวไม่ได้น้ำ ตัดทิ้งหมดแล้ว มะนาวดกดก นี่คือตอมะนาวนะจ๊ะ เป็นแถว เออ ฮะ เออ ดกแต่ ยายพิษเกาะตอง ระวัง ระวัง เกาะตานะจ๊ะ เกาะกบ เบ็ดเกาะกบเกาะตาเหรอจ๊ะ อ่า เกาะตอง เอาไปห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มงานแต่ง นะจ๊ะ ห่อข้าวต้มบนงานแต่ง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  อ่า เกาะไปเกาะไป อันนี้คือ ใบสาบเสือ ห้ามเลือดได้นะนี่ใบสาบเสือ ขยี้ขยี้แล้วก็ไปโปะแผล สมัยก่อน เนี่ย ไม่มี คืออะไรที่มันอยู่ในป่าเนาะ ขยี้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  แล้วก็ไปปิดแผล ปิดแผล ห้ามเลือดได้ สาบเสือ พิษ สาบเสือ ฮะ เออ ไปสาบเสือบ้านเฮาเออเออเออมันหยังวะ พิษ บ้านเฮาเอิ้นว่าหยังนะกกกกอันนี้ กกอันนี้นะ ใบสาบเสือนี่นะ เออ ฮะ บะ เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดเดี๋ยวบะ บะ ลืมภาษาเจ้าของ <laughs> เบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ด ภาษาผู้ไทยเบอร์นาร์ด ใบนาด แต่ภาษาไทย เขาเรียกว่าใบสาบเสือใช้ห้ามเลือดได้นะคะ เออ อืม เกาะตอง เกาะตองจากเกาะตอง ตอง แล้วก็จะเอาไปแหกตอง ตองมาแล้วก็แหก ตองเขาเอิ้นว่า ตัดเอาแต่ใบ ตัดเอาแต่ใบใบใบ เขาบอกว่า ห้ามข้ามใบตอง เพราะว่าต้ม ข้าวต้มมันจะไม่สุก นะจ๊ะนะจ๊ะ น่ะ มีความสุข มีความสุขเหลือเกินได้หยอกนี่เนาะ ไปขัดหัวจอ แหกตองนะเนี่ย ไม่ใช่แหกตา เขาเรียกว่าแหกตอง แล้วเทคนิคคือเขาบอกว่าห้ามข้ามใบตองนะจ๊ะ ถ้าข้ามใบตองแล้วต้มข้าวต้มมันจะไม่สุก แม่นบอ <laughs> แม่นบอ บอก แม่นบอ ไป เดิน